พี่ก็ขยับที่แล้วเด้อไปไหนไม่รู้ เราต้องตามไปเราตามลูกพี่แกมา ไปไหนลูกพี่ ขยับที่ใหม่เขาก็ขยับตามเจ้าเหมือนเดิมมันแหละ อืม ตรงนู้นมีมดนะพี่น้องยืนอยู่ตรงนู้นเมื่อกี้นี่ มดเต็มเลยแต่ต้อง นี่นี่มาดูมาดูร่องรอยใส่ร่องรอยลูกพี่แก นี่แกจะติดลมมั้ง ใช่ไหมตรงนี้นะ แกจะลอกหมดเลยเลยหมดทั้งแปลงนี้มั้งนี่ ทำไมตรงนี้มันหล่มแท้มันจะทำนาได้บ่ลูกพี่นะ แกจะลอกมาเหมือนเหลือตรงนี้เลย นาแปลงนี้ หรือแปลงโน้นก็มีเหมือนกันเลยพี่น้องมันนาแปลงมัน ที่มันยังสูงอยู่เลย อ่ะ เขาก็จะว่าผมมาเดินถ่ายอะไรตรงนี้ด้วยว่า ไม่รู้ละไม่รู้กับผมหรอกผมทำหน้าที่ของผมอย่างเดียวนะเนาะ ไปหามุมใหม่กันนะพี่น้องนะ มุมไหนเรามุมนี้ไม่เห็น โอ้โอ้โอ้มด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  มดกัด มันงานพลอยแล้วหกล้อวิ่งไม่ได้ด้วยแบบนี้เนาะ แล้วไปฝั่งนั้นก่อนพี่น้อง โอ้ไม่ได้การนะลูกพี่แบบนี้นะ รถไถลงมานี่ไม่ได้การนะรถไถมาติดอย่างเดียวเด้อ เนาะลูกพี่ ดูท่าทางแล้ว ปีนี้ข้าวก็น่าจะงามอยู่นะ แต่ไม่น่าจะมีรถไถหรือรถเกี่ยวข้าวลงมาเกี่ยวข้าวให้ให้ได้หรอก ดูสถานการณ์แล้ว ดูทรงแล้วเนาะ ปกติจะสูงเท่าๆกันกับแปลงนี้เลยนี่ นี่ แกลงไป เอาลงไปจากที่เดิมประมาณสักสามสิบ สามสิบเซนได้มั้งสามสิบเซนหรือสี่สิบ ประมาณห้าสิบอ่ะตีไปเลยห้าสิบเซน แกลงไป เอามาทำอะไรมาถมบ่อนี่ ถมบ่อตรงนี้ มีเครื่องเซ่นไหว้ด้วยนะต้น ต้นสำสาใหญ่หรือว่าต้นอะไรนะ ต้นจามจุรีใหญ่ ใหญ่เลยพี่น้องตัวนี้ ประมาณสักสามคนโอบหรือสี่คนโอบได้มั้ง ไปไหนลูกพี่ขยับบ่อยแท้เจ้า เราต้องมายืนส่องอยู่ฝั่งนี้เลยมันมีคนมายืนข้างๆแล้วมันพูดไม่ออกเลย <laughs> เวลาทำคลิปเนี่ยมีคนมายืนข้างหลังมันจะพูดไม่ออกเลยพี่น้องมันจะไม่มีอะไรพูดเลยมันต้องมายืนพูดอยู่คนเดียวเลยอยู่ไกลๆเขาจะหาว่าเราบ้าก็ช่างมันเถอะเนาะ เราต้องมายืนพูดอยู่คนเดียวไกลๆนี่ยืนมีคนมายืนมองมายืนแอบข้างหลังนี่มันพูดไม่ออกเลยนะนะ ต้องมายืนอยู่คนเดียวไกลๆสาธยายพูด พูดพร่ำไปคนเดียวเลย ถ้าจะคุยกันหลายๆคนต้องนั่งตั้งวงนะต้องตั้งวงคุยกันหลายๆคนได้ถ้าจะ ตั้งวง YouTube มันต้องคุยคนเดียว กลัวจะหาว่า เวลามีคนเดินมาทำไมชอบเดินหนีใช่ไหมเออไม่เดินหนีไม่ได้หรอกมัน พูดอะไรไม่ออก สวยนะ รถใหม่ๆนี่ เป็น แซด เอ็กซ์ นะพี่น้อง ฮิตาชิ แซด เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัว ห้าจี ล่าสุด ใหม่ล่าสุดด้วยมีกล้องหลังด้วย เออเอาไงดูพี่เอากิ่งไม้ลงบ่ ไม่ลงไปไม่ต้องยุ่งกับมันหรอก มันสูงอยู่ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา เสียงนิ่มปิ๊บไปเลย ไม่รู้มีปลาหรือไม่มีนะน่าจะมีดอกปลาไหลก็น่าจะมีอยู่แต่ลูกพี่แกไม่ได้หา โอ้ใช้ดินอีกเยอะเลยพี่น้องนี่ แกเวียงมา หนึ่งวันแล้ว บ่อลูกนี้ประมาณ รูปบ่อจะอยู่ไหนบ่ ไม่รู้อยู่ไหนด้วย ทำไมควายเจ้าตัวงามแท้พ่อใหญ่ อ้วนปักเลยเลย มันกำลังเดินมาเนี่ย มีไอ้ตูบไก่นี่เลี้ยงควายมาด้วยมันตามกันดีๆเลยสองตัวนี่ไม่กัน มันตามกันมาแล้วนี่ มันจะมาเล่นดินทรายบ่ เห็นไหมไปลงไปเล่นดู เป็นควายแม่นะไม่ใช่ควายตัวผู้นะเป็นตัวเมียด้วย นี่ มาก็มาด้วยกันนี่มันมาด้วยกันสองตัวนี่ อะไรวะมันมา <laughs> มาทำอะไรวะมันน่าสงสัย ไม่ต้องสงสัยกูหรอก ไอ้ตูบมานี่ดิ มานี่หน่อยดิ เดี๋ยวมานี่หน่อย มานี่หน่อย มานี่หน่อยมึงมึงมานี่หน่อย เดี๋ยวมึงมานี่ มานี่มานี่ มึงเป็นหมาเลี้ยงควายเหรอ โอ้หญ้านี่เยอะแยะกินไปเถอะสนุกกินโอ้ ตัวงามได้ควายนี่เนาะ สวยเด้ตัวนี้นะ เป็นควายสายพันธุ์ไหนเนาะทำไมถึงงามเนี่ย ว้า อ่ะ ไหนเจ้าของจะอยู่ไหนดูดิหมูมันอยู่โน่นลูก หลานหลนเหลนมันยืนจ้องมอง อันนี้มันมาเล่น อ่ะดูแมคโครต่อ เห็นควายเห็นควายงามๆไม่ได้เลยมันงามเลยพี่น้องนี่นี่ดูตัวนี้เนี่ยเห็นไหม สวยไหม เนาะตัวใหญ่สวยดี เห็นไหม มันตามกันดีดีสองตัวนี่มันไปด้วยกัน ไปดูแมคโครกันดีกว่าพี่น้อง คนชอบเนาะค่อยชอบควายเลยเขาชอบเลี้ยงควายเขาเลี้ยงควายเขาก็มีอยู่ ออมสินออมสินมันก็ชื่อควายผมมันเดี๋ยวออมสินออนทัวร์ในว่าจะออมสินเอามาจากไหนดิมันเป็นชื่อควาย ชื่อควายผม น้ำมันเหม็นเน่าเลยจ้ะมันมีแต่น้ำควายลง แกต้องกบบ่อใช่ป่ะ ไม่ใช่มันใกล้บ้านแล้วน้ำบ้านมันไหลลงมันไม่มีประโยชน์มันกินปูกินปลาไม่ได้พี่น้อง มันอยู่ใกล้ๆบ้านอย่างนี้นะควายมันลงหรือว่าอะไรน้ำ ไม่มีใครไปกินปลาหรอกมันใกล้ๆบ้านนะ แล้วอยู่กลางทุ่งนามันมีกลางทุ่งนาก็ยังมีบ่อมีอะไรยังพอกินได้อยู่แต่น้ำแบบนี้ก็ไม่ ไม่ชอบไปกินกัน เป็นผมเป็นผมผมก็ไม่ลงเลย มันนิ่มดีเด้รถใหม่นี่เนาะทำอะไรก็คล่องตัวดีเด้เนาะเห็นไหม จะเป็นยืดเป็น ทำงานเป็นเดินเป็นอะไรนี่คล่องตัวไปหมดเลยเลย นี่มันต้องเหวี่ยงมารถไถดันเหวี่ยงมารถไถดันเลยเด้อพี่เด้อ เจ้าเหวี่ยงอย่างเดียวเจ้าโอ้โห นี่กองนี่กองมันทึกๆเลยต้องเหวี่ยงมานี่เห็นไหม จะลอกมาจะเหวี่ยงมาจากลอกมาจากโน่นเลยเหวี่ยง มันต้องอีกหนึ่งทีสองทีสามทีถึงสี่ทีนะมันถึงจะเสร็จอ้าวไปหัก เล่นกิ่งไม้แล้ว อืม อ่า กวาดไปเลยพี่จะกวาดกิ่งไม้ลงน้ำบ่ อืม อืมตากก็ไม่ได้อีก ผมอย่างเดียวใช่ป่ะ มันจะไปเล่นกับควายตาแกอยู่เจ้าของนาแกอยู่ไหมไม่รู้เปล่าไม่รู้ นี่ดิน พูดถึงดินต่อ ดินนี่ก็ต้องเหวี่ยงไปอีกเยอะนะพี่น้องนะนี่ นี่กองอยู่นี่ แล้วมายืนนี่เหวี่ยงมาก็ต้องถึงนี่อีก ก็ต้องไปยืนตรงนี้เหวี่ยงลงไปนู่นอีกอีกสามทีนะ แกเหวี่ยงมาไม่ใช่สามทีแต่วันนี้เหวี่ยงมาตรงนี้นะ มันจะเป็นเวียงมาตรงนี้แล้วก็เวียงมาตรงนี้แล้วก็เวียงไปตรงนี้อีก อืม มันถึงจะเต็ม สามทีสี่ทีนั่นแหละ เดินมาลูกพี่เอาทางไหน เดี๋ยวเจ้าจะไปไหน จะเลิกงานแล้วบ่ ฮะในเวลาเลิกงานแล้วบ่หรือว่ายังไง กองดินกองเยอะแยะหรือว่ากองเอากองไหนดีแกว่าบ่ <laughs> กองไหนก็เอาไปเถอะกองไหนก็เอามันเสร็จเสร็จไป อืม อืม เดี๋ยวคลิปนี้ก็ยาวแล้วนะพี่น้องนะคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อกับออมสินออนทัวร์ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเดี๋ยวอีกเยอะงานทอยพี่น้อง จบเป็นแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมากหรอกงานทอยไม่มีหกล้อวิ่งให้ดูมีแต่มีแต่รถงานรถแมคโครอย่างเดียว มันมีรถหกล้อมามันก็วิ่งไม่ได้หรอกนะ หน้าเจอกันใหม่เลยกับออมสินออนทัวร์สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ